พอใจนี่เราอยู่ที่ไหนพี่ดีพร้อมเฮ้ย โอ้
ยอดภูคาเฟ่ค่ะ
โหสามสาวเขามาเที่ยวยอดภูคาเฟ่แล้วไป
ใช่ โอ้โห เต้นแล้ว โอ้โห
เอาเต๊ดเต๊ดไปไงเออแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
โอ้เย่ อืม ดีมากครับ บรรยากาศ ลมแรง โอ้ แรงมากครับ ยอดคาเฟ่ครับ โอ้ย มาเจอใครนี่เจอพี่ที่พร้อม นี่นั่งอยู่คนเดียวเลยครับ
อยากกินกับ
เฮ้ยกินเลยเหรอครับ นี่เรามาอยู่ที่ไหนนี่ ยอดภูคาเฟ่ใช่ไหม ภูเขาเปิดนะกินอย่างเดียวเลยครับวันนี้พี่ดีพร้อม มากินอย่างเดียวเลย <laughs> ดูครับ นี่ลมแรงไงพี่พร้อม นี่หาแล้ว ลมแรงมาก แม่ปุ๋ยพาออกไปชมบรรยากาศหน่อยเนี่ย
ได้ค่ะ
ลมแรงมากเลยนะ
นี่เอานี้ไป
ไปเลยครับ
จิบน้ำชา
โอ้ลมแรงมากเลยครับ แม่ปุ๋ยเอาเลย ครับ ลมแรงมากบรรยากาศโอ้โห
ไปนี่ค่ะ
โอ้ย นี่เอาตรงนี้ก็ได้ไหม บรรยากาศดูสิครับ เป็นไงฮะยายโอ้โห แม่ปุ๋ยโอ้โห แม่ปุ๋ยมาเที่ยวนี่เราอยู่ที่ไหนในคาเฟ่อะไรนะ
ยอดภูคาเฟ่ภูทับเบิกค่ะ
ครับก็ภูคาเฟ่หัวเบิกครับดูครับบรรยากาศครับนี่เราจะอยู่ใกล้กับผาหัวสิงใช่ไหมแม่ปุ๋ยเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นจุดชมวิวผาหัวสิงเลยนะคะ
โอ้โหดูครับ
มาชิมชาผลไม้กันค่ะ
ดูครับชาอะไรครับนี่ที่แม่ปุ๋ย
อันนี้ชาผลไม้นะคะ
โอ้ จิบชาครับ
เดี๋ยวนะอุ้ยหอมแอปเปิลมากเลย
โอ้
อื
จิบชา
ม
จิบชาท่ามกลางหมอกครับ ดูครับ หมอกสวยมากครับวันนี้ ฝนตกเพิ่งหยุดแล้วก็มีหมอก สวย นะครับ ดูดิครับ ดูสิครับฝั่งนี้ ยังมองตัวนั้นมันก็เป็นผาหัวสิงครับ
เร็วถ่ายเร็วครับพี่
นี่ตายายสั่น อะไรเป็นไงบ้างอร่อยไหมแม่
อร่อยมากค่ะ หอมแอปเปิลมากเลย
อืม
นะ
อืม